สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคการฝึกต้นขาด้านในให้มีความกระชับและสวยงามครับสาวๆหลายๆคนครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการขาเบียดกันครับผมครับคือมีต้นขาด้านในที่ใหญ่นั่นเองครับผมวิธีการครับที่เราจะทำให้ต้นขามีความกระชับ และก็ลดขนาดของต้นขาได้สำหรับสาวๆแล้ว คือการฝึก weight training นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสาธิตการฝึกในรูปแบบของ Ultra High Rep ที่ทำให้คุณสามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อที่เป็นต้นขาด้านในได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบสุดๆ จริงๆครับผมเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเทคนิคในการฝึกวันนี้ก็คือเราจะฝึกในท่า sumo squat ครับแต่เราจะฝึกในแฟชั่นที่เรียกว่าเป็น pulse squat นั่นเองคือเราจะไม่เคลื่อนไหวแบบเต็มระยะ แต่เราจะเคลื่อนไหวแบบครึ่งเดียวนะครับผมวิธีการคือการฝึกท่า sumo squat นะปกติแล้วเรา squat เนี่ยความกว้างของเท้าของเราจะประมาณหัวไหล่หรือกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยใช่ไหมครับทีนี้เราจะขยับเท้าออกไปนะผมข้างละ1ก้าวนะครับและเปิดปลายเท้าออก 45 องศานะครับให้คุณลองเช็ค movement ก่อนว่าเวลาคุณลงไปแล้วนะครับผมลงไปฟื้บนะครับขาทั้งสองข้างของคุณมันตั้งฉากนะครับอันนี้จะเป็นมุมที่สวยงามที่สุดที่คุณจะสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อต้นขาด้านในได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะนะครับผมปลายเท้าต้องเปิดออกด้วยนะครับประเด็นสำคัญคือเราจะหยิบดัมเบลขึ้นมานะครับลักษณะนี้นะผมอกเชิดหลังตรงนะครับจังหวะลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับเราจะเคลื่อนไหวเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นคือลงเต็มและขึ้นครึ่งเดียวตึม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้ย การเคลื่อนไหวเพียงแค่ครึ่งเดียวครับผมจะทำให้เขาเรียกว่าแรงต้านนะผมจะอยู่ที่กล้ามเนื้อของเราอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ตัวของ muscle เนี่ยมี contraction มีการบีบตัวอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการเผาพลังงานและการทำงานของกล้ามเนื้อจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงรวมไปถึง heart rate ที่มันเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับผมจำนวนครั้งที่ฝึกอยู่ที่ 15 20 ถึง 30 ครั้งครับผมต่อ 1 เซตพักระหว่างเซตอยู่ที่ 30 ถึง 60 วินาทีครับและกลับมาทำใหม่ 3-5 เซตครับผมจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเขาเรียกว่าเผากันจนหูดับตับไหม้นะครับผมยังไงก็แล้วแต่ครับผมก็ลองเอาไปทำดูนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ